สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่มาด้วย นั่นก็คือ
ไข่แดง
ไข่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า เรามาแกะกันเลยอ่ะ มีผู้ช่วยนะคะ ตัวเล็กน้อยๆอ่ะลองมาเทกันดีกว่า นี่เอ้ย มีกี่สีคะ
นี่
มีสีเหลือง แล้วก็สีเขียว
สีแดง
แล้วก็สีแดงค่ะ เฮ้เริ่มกันเลย เริ่มที่ของใครก่อนดี
คอมพิวเตอร์
ของเตอร์คือตัวอะไรคะ คืออะไรเอ่ย ไหนมาดูใกล้ๆสิ นี่คือโอ้โหไดโนเสาร์คอยาวมากเลย แต่ทำไมไดโนเสาร์มันผอมแบบนี้ อ๋อ มันเป็นตัวจิ๋วอยู่อ่ะ ได้หนึ่งตัวแล้ว ออกมาจากไข่สี แดง โอเค ได้หนึ่งแล้ว
ออกไหม
ได้ไหมคะ นี่เอาฟองอะไร เอาฟองสีไหนคะสีแดง
สีแดง
เฮ้ย มาดูใกล้ๆสิ อุ๊ย เหมือนกันเลย
ต้องคอยสีเหลืองกันสีแดงเอ้ยโบราสีเหลือง
โอ้ เหมือนกันเลยกับที่ เฮ้ย แต่มันเป็นคนละพันนะ นี่มันเป็นคนละพันกันเลย อ่ะ วางไว้ก่อน
กินพืชกินเนื้อ
อุ้ย นี่ อ่ะ ของใครก่อน ของใครก่อน ของเตอร์นะ เตอร์สีอะไร สีเขียว ค่อยๆแกะนะหนึ่ง
มันมีผัก
อ๋อมีสกอตเทปเหรอ ช่วยน้อง ช่วยน้อง
เดี๋ยวพี่ดูของโบให้ ไม่ต้องดูโบไม่มี ออกไหม
อ้าว เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะไดโนเสาร์อะไร โอ้ มันลองตั้งให้ดูหน่อยสิ มันตั้งได้หรือเปล่า ลูกไดโนเสาร์นี่ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ต่อไปเป็นของใครคะ
ห่างน้ำเงินนะ
เอาวางลงข้างล่างหน่อยสิคะ ไม่เห็น โอเค เปิดเลยค่ะ เฮ้ย ว้าว
สีอะไร
ไหนเอามาดูใกล้ๆสิ โอ้โห
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอ นี่เลย อ่ะ พี่เตอร์วางตั้งให้หน่อยสิคะ อ้าว นี่นะคะ ตั้งได้แล้ว ตัวต่อไปสีเหลืองเหรอ ของเตอร์ใช่ไหมอ่ะ เตอร์ลองเปิด ว้าว เฮ้ย เอามาดูก่อน สีเหลืองเป็นยังไงเหมือนกันไหม โอ้โห ในแต่ละฟองคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ ด้วยสีแล้วก็ลักษณะตัวของมัน
สี่ฟองแล้ว
ตอนนี้เรา เปิดไข่ไปแล้ว4ฟอง เอา5ฟองกับที่เมื่อกี้นะคะ นี่ แล้วก็ ของใคร อ่ะ โอเค สีเขียวใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
พูดด้วยสิ
อ้าว ทำไมข้างในเป็นสีเหลืองอะ
แทงแทง
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ในฟอง นี่เลยอุ้ย แกะออกมาจากไข่สีเขียวใช่ไหม แต่ทำไมมันเป็นตัวสีเหลืองเล่า อ้าว ตั้งได้หรือเปล่าไหนไหนพี่ลองตั้งให้ดูดิ เอาไม่เอาพนักงานเตอร์ โอ้โหยนี่นะคะ6ตัวไปแล้ว อ้าว ของใครเอ่ยทีนี้ ไหนแกะให้ดูหน่อยสิคะ ว้าว เฮ้ย เหมือนไหม เหมือนกันไหม มีตัวเหมือนกันไหม
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มี
เอามาดูใกล้ๆสิ อุ้ยนี่ไง มันเหมือนตัวนี้หรือเปล่า นี่
เจอฝาแฝดแล้ว
ว้าว
เจอฝาแฝดแล้ว
เจอฝาแฝดแล้ว พนักงานของเรากำลังตั้ง ให้เขาตั้งรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกฟองหนึ่งสีแดง
แดงจี๊ดจ๊าด
โอเค
อ้าว
ว้าวเอาอีกแล้วจากสีแดงเป็น
ตัวมีปีกตัวมีปีก
สีเหลืองเป็นโอ้โหเป็นไดโนเสาร์มีปีกนะคะนี่
เหลือง
ห่อมาแล้วว้าว ชื่อเดียวนี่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 อ่ะ
ลมแรงเกิน
นี่ไง
ไปคนละฟองแล้ว
อ่ะของใครต่อคะ
พัตเตอร์
สีเหลืองวิวิวิ
เฮ้ยตัวใหม่เท่ด้วย
วิเป็นสีเหลืองวิมันมีปีกด้วยนี่มันเป็นไดโนเสาร์หรือมังกรกันแน่นี
มีปีกด้วย เหมือนจริง่มังกร
วินี่มันเหมือนมังกรมากเลยนะนี่อ่ะ ไปแล้วนะคะอ่ะตัวนี้สี ไข่ฟองนี้สีเขียวเราแกะกันดูว่าจะเป็นสีเขียวไหม
เขียว เขียวสีเขียว
ว้าว
มันก็ซิล่าแต่
เฮ้ยมันคือไดโนเสาร์หรือก็อดซิลล่านี่เฮ้ยนี่มันคือก็อดซิลล่านี่หว่า
ซิล่า
มีทั้งมังกรมีทั้งก็อดซิลล่าเล
เดี๋ยว
มาลุ้นใบสุดท้าย
ย มาดูกันนะคะสองใบสุดท้ายอ้าวแกะพร้อมกันเลย1
เอามา สุดท้าย
2 3
ปิ้ง
ปิ้ง เฮ้ยเหมือนกันไหม
ก็ได้เหมือนกันเลย
ตัวเดิมแต่คนละสี
อุ้ยนี่คือมังกรแต่คนละ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
สีอันนี้คือตัว
เดี๋ยวคุณนะ
นี่เรามีคู่แฝดอีกแล้วเอามานับกันดูว่ามีกี่ตัว
สามตัว คู่แฝดสามตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ตัว 12 ฟองนะคะ
สอง
โอเคลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายนี่